สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการกระจายของแสงกันนะคะ ถ้าเกิดครูนำปริซึมมาหนึ่งแท่งนะคะ นี่คือหน้าตาของปริซึมนะคะ ดูตามภาพ แล้วครูก็ฉายแสงขาว ไปตกกระทบที่ปริซึม เราจะพบว่าแสงขาวมีการหักเหครั้งที่หนึ่งแล้วค่ะ ตรงจุดนี้ หลังจากนั้นแสงก็จะเดินทางผ่านจากปริซึมแล้วก็หักเหออกไปยังอากาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ จุดนี้ เราจะพบว่าแสงขาวนั้นจะกระจายออกเป็นเจ็ดสีด้วยกัน ทีนี้เจ็ดสีนั้นนะคะ เรามาดูที่สีม่วงเลย สีม่วงเนี่ยเป็นสีที่มีอัตรา อัตราเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยสูงที่สุด ความถี่ก็สูงด้วย ซึ่งถ้าความถี่สูงจะทำให้ความยาวคลื่นสั้น การหักเหทำมุมได้มากที่สุดนะคะ ส่วนคลื่นแสงที่มีอัตราเร็วต่ำที่สุด ก็คือแสงสีแดงนะคะ ความถี่ก็ต่ำที่สุด ความยาวคลื่นมากที่สุดนะคะ การหักเหทำให้เกิดมุมหักเหเนี่ยน้อยเราจะเห็นว่าแสงแต่ละสีนั้น มีการหักเหที่มุมต่างกันนะคะ เราจะเรียกว่าสเปกตรัมของแสงภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยคือการเกิดรุ้งค่ะ ทุกคนคงเคยเห็นรุ้งนะคะ เราจะนำความรู้เกี่ยวกับการกระจายของแสงมาอธิบายการเกิดรุ้งค่ะ รุ้งมีสองประเภทด้วยกันนะคะ ก็ได้แก่รุ้งปฐมภูมินะคะ ซึ่งสีม่วงจะอยู่ด้านล่าง ส่วนสีแดงจะอยู่ด้านบน แต่ถ้าเป็นรุ้งทุติยภูมินะคะ สีแดงจะอยู่ข้างล่าง แต่สีม่วงจะอยู่ข้างบน เราจะสามารถ นำความรู้เรื่องการกระจายแสง มาอธิบายการเกิดรุ้งได้อย่างไรคะ
การกระจายของแสงสามารถอธิบายปรากฏการณ์การเกิดรุ้งได้ครับ ในบางครั้งเราจะเห็นรุ้งสองตัวอยู่บนท้องฟ้าพร้อมกัน รุ้งตัวล่างกับรุ้งตัวบนจะมีแถบสีที่แตกต่างกันนะครับถ้าสังเกตดีๆ รุ้งตัวล่างเราจะเรียกว่ารุ้งปฐมภูมิส่วนรุ้งตัวบนเราจะเรียกว่ารุ้งทุติยภูมิครับ เรามองเห็นรุ้งปฐมภูมิได้เนื่องจากแสงอาทิตย์ตกกระทบกับหยดน้ำทางด้านบนเกิดการสะท้อนกลับหมดภายในหยดน้ำหนึ่งครั้ง โดยแสงสีม่วงจะหักเหออกมาอยู่เหนือแสงสีแดงครับ คนเรามองเห็นรุ้งปฐมภูมิมีแถบสีด้านบนเป็นสีแดงจากหยดน้ำที่อยู่สูงกว่า และจะมองเห็นรุ้งมีแถบด้านล่างเป็นสีม่วง จากหยดน้ำที่อยู่ต่ำกว่าครับ ส่วนรุ้งทุติยภูมินะครับเกิดจากแสงอาทิตย์ตกกระทบหยดน้ำจากทางด้านล่างเกิดการสะท้อนกลับหมดภายหยดน้ำสองครั้ง โดยแสงสีม่วงจะหักเหออกมาอยู่ด้านล่าง คนเราจะมองเห็นรุ้งทุติยภูมิมีแถบด้านบนเป็นสีม่วงจากหยดน้ำที่อยู่สูงกว่าครับ และจะมองเห็นรุ้งมีแถบด้านล่างเป็นสีแดงจากหยดน้ำที่อยู่ต่ำกว่า
เรามาสรุปการเกิดรุ้งปฐมภูมิแล้วก็ทุติยภูมิอีกครั้งนะคะ ภาพด้านบนนะคะทางซ้ายมือ แสงตกกระทบ ที่หยดน้ำด้านบน นะคะแล้วก็เกิดการสะท้อนกลับหมด หนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็หักเหออกจากหยดน้ำไปยังอากาศ นะคะแสงสีม่วงมีการหักเหได้มากกว่าสีแดงจึงอยู่ด้านบน แต่ถ้าเกิด เป็นการเกิดรุ้งแบบทุติยภูมิมันมีความแตกต่างกันตรงนี้ค่ะ ตรงที่ แสงจะเข้าด้านล่างของหยดน้ำเห็นไหม แล้วก็เกิดการสะท้อนกลับหมดสองครั้งนะคะ จึงหักเหออก ไปสู่อากาศ โดยที่ แสงสีม่วงเนี่ยมีการหักเหมากกว่าแสงสีแดงจึงอยู่ด้านล่างค่ะ ทีนี้ในมุมมองของคนที่เห็นรุ้งแบบ ปฐมภูมิแล้วก็ทุติยภูมินะคะ ด้านบนเป็นแบบปฐมภูมินั่นก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับการเกิดหยดน้ำ มีหยดน้ำสองครั้งเออขอโทษทีมีหยดน้ำสองหยดคือหยดน้ำด้านบนและหยดน้ำด้านล่าง นะคะ ในมุมมองของคนที่เห็นเราจะเห็นว่านี่จะเห็นดีแดงอยู่ข้างบนและม่วงอยู่ข้างล่าง เพราะมันมีการ สะท้อนกลับหมดของหยดน้ำสองหยดคือด้านบนและด้านล่าง แต่ถ้าเกิดเป็นรุ้งทุติยภูมินะคะ อันนี้เป็นหยดน้ำด้านบนและนี่เป็นหยดน้ำด้านล่าง แสงสีม่วงจะอยู่ด้านบนและแสงสีแดงจะอยู่ด้านล่างนี่ค่ะ ยังไงนักเรียนกลับไปทบทวนอีกครั้งนะคะ เพราะว่า เมื่อเข้าใจแล้ว นักเรียนก็ควรจะจำให้ได้นะคะในเรื่องของการเกิดรุ้งและ ในเรื่องของการเกิดรุ้ง ปฐมภูมิและรุ้งทุติยภูมิ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ